เราบทสวดที่หลวงพ่อท่านให้เนี่ย มันมี option เยอะนะว่าไม่ใช่ธรรมดา จักรพรรดินะ จักรพรรดิคืออะไรรู้ป่ะ คือพุทธะ โพธิสัตว์ที่จะเป็นพุทธะนะ เกิดเป็นจักรพรรดินับไม่ถ้วนนะ แม้แต่องค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็ สมบัติก็ขึ้นนะไม่นานนะ ไม่เกิน7 วันก็ขึ้นแล้วล่ะถึงเวลาก็ต้องขึ้นนะ ถ้าไม่บวชก็ต้องขึ้น ต้องปกครอง สามโลกธาตุนี่แหละ สมัยที่ท่านเป็นโพธิสัตว์นะในโลกยังไม่พอยังไป อยู่ดาวดึงส์อ่ะพระอินทร์ต้องให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ จักรพรรดิขึ้นไปทั้งตัวคือให้ครึ่งหนึ่งอ่ะคิดดูเลย เพลิดเพลินอยู่เนี่ย <laughs> คิดดูเลยแต่เวลาตายเนี่ย จะต้องลงมาตายในโลกมนุษย์นะฮะ สวรรค์มันไม่มีซากศพไง ต้องมาตาย กลับมาตายในโลกมนุษย์ไม่มีใครรู้จักละ จะแก่ๆคนมานอนตายในสวน <laughs> ไม่รู้จักลูกหลานเขาจำไม่ได้ งั้นนะ ในบทที่ท่านสวดมันมี option เยอะ ตั้งใจสวดเนี่ย ประมาณ 4-5 ปีก็จะรู้ผลแล้วล่ะ